งูเขียวน้อยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กุ้งลวก <coughs> ต้มลวก ngon lắm. ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> นี่นะครับ ได้ตำงูเขียวคือเพิ่นว่า ผักก๊งฉ่ายบ่พี่น้อง นี่ล่ะ เห็นเพิ่นกินรีวิวกันหลายๆ เลยลองเอามากินเบิ่ง ลองซิมเบิ่งล่ะครับพี่น้อง มันบ่มีรสชาติหยัง แต่ว่าความกรุบกรอบสุดยอดเลยครับ มาเด้อครับเด้อ ทางไกลทางไกลมากินนำกันพี่น้อง แซ่บครับ มาเด้อครับเด้อ Hello, my friend from all around the world, come to join me today. I have a spicy shrimp salad today. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn salad tôm luộc với nhau. มาพี่น้องมากินนำกัน ว้าว มา รสชาติกรุบกรอบดี แต่สินัวน้ำส้มตำพี่น้อง น้ำส้มตำ ถ้ามาแทนมะละกอ บักหุ่งเฮานี่แหละครับ ได้เลยครับ ครับ ขอใช้มือเลยครับ มื้อนี้วันพระงดแอลพี่น้อง <laughs> Today Thai Buddha Day. Today I stop drinking for one day.
มา แซ่บพี่น้อง ว้าว แซ่บจริง เขาจะบ่เป็นเครือ เขาจะเป็นต้นพี่น้อง เห็นในคลิปอยู่ เพิ่นเอามา เขามาเอานั่น เขาบอกว่าถ้าคันบ่ตากแดด นั่นมากินสดๆ มันจะขม เขามาตากแดดให้แห้งก่อน แล้วก็เอามาแช่น้ำ ไม่มีรสชาติใดๆ <laughs> น้ำส้มตำโอเคเลย เอาเลยครับเด้อ ทาง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ชิมกันพี่น้อง ว้าว กุ้งเด้งมาก อ๋อ น้ำส้มตำคือนัวสุด เฮ็ดเอง แซ่บเอง รสชาติของเฮาเองพี่น้อง ตำงูเขียว แต่มากินงูเขียวกันเด้อ <laughs> งูเขียวหน่อยพี่น้อง <laughs> วะ ครับ อร่อย <coughs> สำลัก อ๋อ แซ่บ กุ้งลวก <coughs> ต้มลวก ngon lắm. สุดเท่านั้น แต่ก็ออกขมๆ นิดๆ พี่น้อง <coughs> บ่ขมหลาย <coughs> แซ่บ <coughs> น้ำส้มตำ ไม่เผ็ดเราไม่กิน <coughs> พริกกำหนึ่งอะพี่น้อง <coughs> ว้าว มา ว่าไอดีๆ พี่น้อง <coughs> มา สุดท้าย ไอโพด ขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อาจกินบ่เบิด Very good. Delicious. อ่ะ มื้อนี้ ไอพี่น้อง <coughs> คือจะเป็นหวัดเป็นไข้ละ ดูแลสุขภาพทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ มื้อนี้ผมบอสซีวีพี่น้องเด้อ มื้อหน้าบ่หามื้อนี้เด็ด มื้อนี้แซ่บไปกินได้เบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen, บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều, love you all, love you Vietnam. บ๊ายบาย บ๊ายบาย.